สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ทุกวันนี้เงียบกริบ สมรักษ์สุดทนจวกสมาคมมวย ไร้ความสำเร็จระดับนานาชาติ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีเมื่อบาสสมรักษ์คำสิงห์อดีตนักมวยทีมชาติไทย ฮีโร่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก ออกมาระบายความในใจเกี่ยวกับการทำงานของสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ที่ไม่ประสบความสำเร็จในระยะหลัง โดยล่าสุดทัพเสื้อกล้ามไทยที่ส่งนักกีฬาไปแข่งทั้งหมด 7 ราย กลับต้องพบกับความผิดหวังตกรอบทั้งหมดในรายการ Asian Youth Games 2025 ที่กรุงมานามาประเทศบาห์เรนทำให้อดีตกำปั้นวัย 52 ปีถึงกับทนไม่ได้ ออกมาอัดคลิปพูดถึงเรื่องดังกล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้คือแก้วพงประยูรเหรียญเงินโอลิมปิก 2012 ที่ลอนดอน จากนั้นมาก็เงียบเลย 3-4 สมัย อย่าว่าแต่มีเหรียญเลย มีลุ้นก็ไม่มี โดยเฉพาะมวยชาย อยากถามสมาคมว่าอายบ้างไหม ส่วนตัวผมอายในฐานะฮีโร่โอลิมปิกเก่า เมื่อคืนก็ได้มีการพูดคุยกับอดีตเทรนเนอร์เก่าๆ นักมวยรุ่นเก่าหลายคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่ไหวแล้วนะ สมาคมเป็นอะไรกัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้กีฬามวยเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศ ในระดับโอลิมปิก เอเชียนเกม และซีเกม แต่ทุกวันนี้เงียบกริบ ผู้บริหารสมาคมต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง อะไรไม่ดีก็ต้องปรับเปลี่ยน ไม่ใช่แพ้ ล้มเหลว ก็ยังอยู่กันไปแบบนี้ ฮีโร่โอลิมปิกระบายความรู้สึก สำหรับสมรักษ์คำสิงห์จารึกประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาคนแรกของไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกได้ที่แอตแลนตาเกม 1996 ซึ่งหลังจากนั้นหันหลังให้กับสังเวียนกำปั้น ก็มีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิง ก็ถือเป็นประเด็นดราม่านะครับ เกี่ยวกับวงการมวยสมาคมมวยไทย ต้องดูว่าภายภาคหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนกันหรือไม่ เพราะทุกวันนี้ก็ตกต่ำลงเรื่อยๆแฟนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ อย่าลืมติดตามข่าวสารความคืบหน้าของมวยได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ